วันเข้าพรรษา คนไหว้ จำวันเข้าพรรษา คนไหว้ จำ เดือนแปดน้องไปแรม เดือนแปดน้องไปแรม พระสงฆ์ประจำอยู่ในวัดทุกคืน บอกเราตามเดือนท่านก็ไม่ปากแรงไปตามที่ เย็น ไปตามที่ ท่านก็ คนไทยใครก็รู้จักเป็นที่พึ่งพักมาแต่ครั้งโบราณอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมานานอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมานานตั้งหลักปักฐานรุ่งเรืองเมือง เดิม เมืองตะลุงมีป่าเจ้ากุ้งรสอร่อยนักหนามะลิหอมนั้นเป็นสินค้ามะลิหอมนั้นเป็นสินค้ารู้กันทั่วหน้าว่าข้าวเมืองตะลุง มีน้ำน้ำมีป่ามีภูเขาที่พวกเราเรียกว่าพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำข้าหลังนะลุง ปราสาทเมืองต่ำข้าหลังนะลุงเดี๋ยวนี้ปรับปรุงสวยเด่นงามตา เชิญมาแวะมาเที่ยวมาชมเดือนแปดนิยมแห่เทียนพรรษา วัดต่างๆจัดขบวนหลากตา วัดต่างๆจัดขบวนหลากตา ตอนเตเฮฮาสุขอุราจริงเอ่ย คนไทยใครก็รู้จักเป็นที่พึ่งพักมาแต่ครั้งโบราณอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมานานอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมานานตั้งหลักปักฐานรุ่งเรืองเมือง เดิม เมืองตะลุงมีป่าเจ้ากุ้งรสอร่อยนักหนามะลิหอมนั้นเป็นสินค้ามะลิหอมนั้นเป็นสินค้า รู้กันทั่วหน้าว่าข้าว เมืองตะลุง มีนกน้ำในป่าในภูเขาที่พวกเราเรียกว่าพนมรุ้ง ปราสาทเมืองตังข้าลำนะลุง ปราสาทเมืองตังข้าลำนะลุงเดี๋ยวนี้ปรับปรุงสวยเด่นงามตา มาแวะมาเที่ยวมาชมเป็นแต่นิยมแห่เทียนพรรษา วัดต่างๆจัดขบวนหลากตา วัดต่างๆจัดขบวนหลากตาสวนเสเฮฮาสุขอุราจริงเอ่ย
มันจะโยกกันนะคะไม่
สาวประโคนชัยสวยบาดใจหนักหนา ร่วมกันวันเข้าพรรษาสองเรามาเที่ยวงานประเพณีของไทยแห่เทียนยิ่งใหญ่ตระการชาวบ้านรวมใจสืบสานสร้างบุญร่วมกันมีฉันมีเธอ สองเราไม่พลาดเที่ยวชมปราสาทยิ่งใหญ่ ดูนกที่อ่างผ่อนคลายช่วงบ่ายๆเธอนำเสนอกุ้งจ่อมรสเด็ดข้าวหอมทุกเม็ดบ้านเธอกระยาสารอร่อยจริงเออผู้พายฟองเนียงระบมละออ เออเออเออ เทียนพรรษาปีหน้าที่ประโคนใจถ้าเธอจะไม่เปลี่ยนใจจะพาผู้ใหญ่ให้มาสู่ขอถ้ารักกันจริงๆไม่ได้ขอขอให้เมียยอมรักเธออยากจะร่วมหอไม่นานเกินรอขออย่าเธอยังใจ เมืองประโคนชัยของฝากมากมายที่นี่ข้าวหอมกุ้งจ่องรสดีทุกทุกพื้นที่มากมีน้ำใจปราสาทเมืองต่ำเลิศล้ำเลืองลือไปไกลแห่เทียนที่ประโคนชัยปีหน้าคงได้เดินเคียงข้างเธอ เอิงเอิงเอิงเอย เอิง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  แห่เทียนพรรษาปีหน้าที่ประโคนชัยถ้าเธอยังไม่เปลี่ยนใจจะพาผู้ใหญ่ให้มาสู่ขอถ้ารักกันจริงๆอย่าได้ตอบกลิ้งขอให้เนียงรอรักเธออยากจะร่วมหอไม่นานเกินรอขออย่าเปลี่ยนใจ เมืองประโคนชัยของฝากมากมายที่นี่ข้าวหอมกุ้งจ่องรสดีทุกทุกพื้นที่มากมีน้ำใจปราสาทเมืองต่ำเลิศล้ำเรื่องลือไปไกลแห่เทียนที่ประโคนชัยปีหน้าคงได้ เดินเคียงข้างเธอ
ปรบมือให้กับชุดการแสดงรัตติกาลแห่งศรัทธา ยนเทียนพรรษาสระตะลุง จากกลุ่มสตรีอำเภอประโคนชัยนะครับจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตเลยทีเดียวนะครับวันนี้ซึ่ง การประสานงานนะครับขอบพระคุณไปยังทางด้านของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอประโคนชัยครับโดยท่านกอบเกื้อเหล่าทวีพัฒนาการอำเภอประโคนชัยครับและให้การสนับสนุนโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ภายใต้การอำนวยการ ของท่านดำรงศักดิ์นาคีสังนายอำเภอประโคนชัยครับเอาละครับเดี๋ยวนางรำครับขออนุญาตบันทึกภาพร่วมกัน ครับ ในช่วงนี้นะครับก็เป็น
น่าสงสารรถมาก
คุณแม่บอกว่า ฟ้อนกลับมาเหรอฮะ อ่า นางรำครับ เดี๋ยวเราจะฟ้อนรำกลับคืน <laughs> มีหลายท่านคุณแม่บอกว่าแต่งตัวมาแล้วตอนนี้ฝนซาแล้วสวยแล้วเมื่อสักครู่รำยังไม่สะใจเลย นะขออนุญาตฟ้อนกลับคืนตบมือให้กับแม่แม่กลุ่มสตรีอำเภอประโคนชัย